โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวกิจกรรมวันศุกร์กันก็อย่าเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมรับชมคลิปของคลิปผ่านในส่วน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกไว้ในหน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปองต่างก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปเริ่มที่แรกแสงกันเลยแล้วกันนะครับมันลิงก์ตั้งแต่ตี 5แล้วนะฮะ ก็มีอาร์บอกนะฮะมีแบล็กกี้มีเอฟฟี่แล้วก็มีตัว ริฟิออนนะครับผมเกรเซียอีวุยร่างพิเศษนะครับผม แล้วก็มีฮารุชานะครับร่างพิเศษทันเดอร์ แล้วก็มีเจม นะครับมารินี่นะครับผม ลูนาร่าโซกาเลโอมาคู่เลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าสัปดาห์นี้นะครับจะมีโซกาเลโอมาให้สุ่มด้วยนะ แล้วก็โดกัสมาตาโดกัสร่างพิเศษนะ แล้วก็มีซีการ์ดนะครับแล้วก็มีดีออกซี่จูไคแกงก้านี่ร่างพิเศษหมดเลยนะพวกแกงก้าคาบิกอน จูไคก็ร่างพิเศษนะครับผมตัวนี้เลคอซ่ามานะครับผม หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนของกิจกรรมสุ่ม10 ครั้งกันนะฮะ สุ่ม10 ครั้งในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นโซกาเลโอนะครับก็เป็นโปเกมอนเทพอีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ ก็สุ่มทั้งหมด10 รอบนะได้เศษเอาไปเรียกเทพมาใช้งานได้นะไอตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วในช่องนะครับก็สามารถไปดูคลิปรีวิวตัวละครตัวนี้ได้นะ ต่อไปกิจกรรมใช้เพชรนะครับก็จะเป็นกล่องพวกกล่องเพชรนะกล่องเพชรช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ผลึกอัพพลังนะตรงนี้นะแล้วก็ผลไม้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อมากิจกรรมถัดไปครับเป็นถุงรางวัลนะฮะถุงรางวัลก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับอัปเกรดในส่วนของ ที่ละ skill ช่วยเหลือนะครับเป็นพวกบันกิลัสนะฮะซีการ์ดนะครับ มิวทูวายนะครับ มีลิซาดอนวายนะครับผมเลจิกิการ์ดคิวเลมวอลเคเนียนนะครับแล้วก็บัตรอัพนะครับ EXP นะครับแล้วก็พลังกายด้วยนะครับรวมไปถึงนี่เลยนะฮะ หินถ่ายทอดทั้ง3สีนะก็มีขายตรงนี้ด้วยผมจะเก็บซื้อเก็บให้หมดเลยนะครับพอถึงเวลาผมจะถ่ายโอนผมไม่ค่อยจะมีนะแล้วก็นี่เลยครับโอเคมีโซกาเลโอมาให้ขายนะครับกับทูโรนาร่านะครับผมอ้าวโซกาเลโอก็มีให้สุ่มนี่มีขายด้วย ก็นะครับผมคิดว่านะฮะ มี2ตัวนี้โผล่มาจะต้องมีพวกเมกา ที่เป็นอันล่างนั่นน่ะไม่ใช่ร่างเมกาเดไอ้ร่างจันทรุปราคากับสุริยุปราคาเนาะน่าจะมีอยู่นะครับตรงนี้ โอเคถัดไปก็เป็นกิจเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ กิจเติมเงินเรื่องรางวัลเนี่ยเริ่มวันที่เติม 3,500 เพชรก่อนรางวัล A จะเป็นสติกเกอร์นะครับร่างมาเตอร์ซิการ์ดแฟร์นะแล้วก็รางวัล A อีกอันหนึงจะเป็น เศษชิปทั่วไปรางวัล B จะเป็นหนังสือการ์ดอนแทนนะส่วน 7,000 เพชรเนี่ยก็จะเป็นไอเทมเดิมแหละนะครับแต่ว่าจำนวนมากขึ้นเท่าหนึ่งนะครับผม แล้วก็ 15,000 เพชรเนี่ยนะครับรางวัล A เนี่ยจะเป็นหนังสือการ์ดอน450 ชิ้น480 ชิ้นนะแล้วก็เศษชิปทั่วไป 450 แล้วก็มงกุฎ5นะครับรางวัล B เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์นะอุปกรณ์ไว้ตกแต่งฟาร์มนะครับแล้วก็ชิปทั่วไป 450 แล้วก็มงกุฎนะครับ 30,000 เพชรเนี่ยนะครับจะได้เป็นไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับเป็นไอเทมรวมเนครอสมานะครับเอาไว้เปลี่ยนร่างนะครับร่างจันทร์ร่างสุริยุราคาเนาะแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งฟาร์มแล้วก็มงกุฎ15นะครับรางวัล B จะเป็นตุ๊กตาพาวเกียร์นะครับผมแล้วก็รูปภาพแล้วก็มงกุฎนั่นเองนะครับผมคิดว่าไอเครื่องรวมเนครอสมาเนี่ยนอกจากเอาไปรวมเปลี่ยนร่างแล้วเอาไปแลกของได้ด้วยนะคิดว่าน่าจะมีแลกของด้วยในกิจปาฏิหาริย์นะ ต่อมาก็จะเป็นกองทุนครับกองทุนก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ก็ไพมาเดียก้าเนี่ยนะครับจะอยู่กับเรา1เดือนนะครับเป็นสติกเกอร์ร่าง master นะ 6,250 เพชรก็เสียทั้งหมดได้ทั้งหมด10ชิ้นนะครับผมได้เพชรคืนมา 1,000 ด้วยตรงนี้ ถัดไปครับก็จะมีรีเซ็ตนิสัยนะครับสำหรับใครที่มีโปเกมอนที่นิสัยไม่ดีนะครับก็สามารถที่จะไปรีเซ็ตได้นะครับ ก็โปเกมอนนิสัยโจมตีสายเวทเนี่ยก็จะเป็นนิสัยโบราณนะครับผมกับนิสัยขี้ขลาดถ้าเป็นโจมตีกายภาพเนี่ยจะเป็นยึดติดกับร่าเริงนะครับผมประมาณนี้นะก็มารีได้นะครับ100เพชร ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสวน Corsairs อันนี้สำหรับไว้ฟาร์มเพชรนะครับผมสำหรับสายเติมนะครับผมสำหรับสายฟรีก็หมดสิทธิ์นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ถัดไปนะครับผมก็มีฟื้นฟูทรัพยากรด้วยนะครับฟื้นฟูทรัพยากรมีอะไรบ้างก็เหมือนเดิมครับก็ฟื้นฟูอุปกรณ์ที่เรา ขาดนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะมากดพลังกายนะครับก็มีประโยชน์อยู่นะแค่900เพชรเองคุณได้ทั้ง900หน่วยคุณอ้อไปฟาร์มของฟาร์มอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับผมจะใช้นะครับกรณีสมมุติมีกิจกรรม พวกดองพลังกายเอาไว้รับไอเทมนะครับผมก็ค่อยมากดใช้ก็ได้หรือว่าขาดจริงๆก็มากดรับได้ตรงนี้ ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของ กิจกรรมปาฏิหาริย์นะครับผมกิจกรรมปาฏิหาริย์ครับแน่นอนครับสัปดาห์ที่2แล้วนะฮะก็ยังอยู่กับเรานะครับก็จะมี เพียมาเดียก้านะครับผมตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนเทพกับซีการ์ดแฟร์นะครับผมก็ใช้หนังสือกระดอน500นะ แล้วก็นี่เลยครับสติกเกอร์ร่าง master ของโซกาเลโอแน่นอนครับมันมีโซกาเลโอมาให้สุ่มมันก็ต้องมีสติกเกอร์ร่าง master อยู่แล้วนะครับก็เสีย 5,000 เศษชิปทั่วไปนะครับและนอกจากนี้ในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีสุ่ม10 ครั้งของโซโลอาร์คด้วยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของโซโลอาร์คด้วยใช้750หนังสือกราดอนนะแล้วก็ตัวนี้ครับตัว บาเซโฟลอนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นโปเกมอนธาตุไฟผีตัวหนึ่งตัวนี้เก่งมากๆนะครับผม ก็ ใช้เศษชิปทั่วไปกับเพชรในการแลกนะครับผมเป็นร่าง master ก็มีสุ่มกาชาการันตีด้วยนะครับผม ถัดไปนะครับโปเกมอนที่ใช้เศษชิปทั่วไปแลกนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็น บุคลาโครงกระดูกนะครับใช้ 5,000 เศษ นอกจากนี้ก็เอา 500 หนังสือกาดอนมาแลกร่าง master มันได้นะครับผม แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะเป็น e w a Crystal นะฮะ e w a Crystal ก็ใช้หนังสือกาดอน 5,000 ใช้เศษชิป 500 5,000 นะครับ แล้วก็หนังสือกาดอน 500 เนี่ยแลกเป็นสติกเกอร์ร่าง master ได้นะครับ ซึ่ง ID นี้ผมก็ มีนะครับ Crystal Onyx อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเอา Crystal Onyx มาทำเป็น master ได้เช่นกันนอกจากนี้นะครับ ใครที่เล่นเรคอซ่าอยู่นะครับ ก็จะมีอาวุธเรคอซ่าด้วยเป็น Devouring Meteor นะครับ ก็จะเป็นอาวุธสุดยอดของ เรคอซ่า master ครับ มันจะเพิ่มแรงโจมตีเพิ่ม speed นะครับผม นะครับ แล้วก็ลด เลือดเพิ่มเป็นความโกรธ แล้วก็ตัวเองได้รับความโกรธ 30% นะครับ เมื่อเราตีบวก3เป็นต้นไป ใช้แค่ 10 หนังสือกาดอนเองค่อนข้างคุ้มนะครับ เนี่ยผมก็ซื้อทำไว้นะ ID เนี่ยผมบวก6แล้วนะครับ ว่ารอบนี้จะทำบวก7บวก8อยู่ เดี๋ยวก่อนไล่ทำไปเรื่อยนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับตรงนี้ถัดไปเนี่ยนะครับ นอกจากโปเกมอน มหากาพย์แล้วก็จะมีโปเกมอนหายากอีกตัวหนึ่งครับ เป็นบาคุกาเมสนะครับผม อันนี้ก็เคยมีให้จับในรอบที่แล้วนะครับ ผมก็จับมาได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้งานตัวนี้ก็สามารถที่ใช้หนังสือกาดอน 200 ชิ้นมาแลกได้เช่นกัน นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีคอนะครับ skill def นะครับ เป็นคอ skill สีทองนะ def กับ special def 7%ใช้แค่ 140 นะครับ เศษชิปทั่วไปแลกนะถือว่าคุ้มอยู่ ถ้ารอบไหนไม่ใช่หนังสือกาดอนนะครับ เป็นเศษชิปก็แลกเก็บไว้ก็ได้นะครับผม แล้วก็เอามาแลกเป็นกระเป๋านะครับ ถุงบัตรแดงได้นะครับผม เป็นบัตรมิตรภาพระดับสูงนะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องแลกก็ได้ เพราะมันเพิ่มพลังได้นิดเดียวนะครับผม แล้วก็พวกบริเวณเนี่ยก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะ แล้วก็มีนี่ครับประดับนะ กล่องประดับสำหรับใครที่อยากเอาไปทำประดับเซตนะครับผมก็สามารถแลกตรงนี้ได้นะครับผม แต่ว่าแนะนำให้เอาเศษชิปมาแลกดีกว่า หนังสือการ์ดอนเก็บไว้ดีกว่าเนาะ ไว้แลกเทพนะครับ แล้วทีนี้ครับ นี่เลยครับก็จะมียันนะครับ มียันสว่างกับยันกลมนะ ก็สามารถที่จะเอาหนังสือการ์ดอนกับเศษชิปมาแลกได้เช่นกัน อันนี้หายากมากๆ มันเอาไว้เปิด skill นะครับลึกลับ 12 ช่องนะ เคยทำคลิปแนะนำไปแล้ว นอกจากนี้ก็เอาหนังสือการ์ดอน1,600มาแลกบัตรแฟร์ของแอลิสได้นะครับผม แล้วก็เอาหนังสือการ์ดอนมาแลก ชิปนะครับ แลกเป็นไบแม็กซ์ก็ได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ใครที่ถือทองถือฟักทองอยู่นะ ก็สามารถที่จะเอามาแลกเป็นหนังสือการ์ดอนได้1ต่อ1 10ต่อ10 100ต่อ100 1000ต่อพันได้นี่ครับ อย่างที่ผมบอกครับไอตัวเปลี่ยนร่างไอรวม necrozma เนี่ยมันเอามาแลกเป็นหนังสือการ์ดอนได้ 1,000 เลยนะ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากได้หนังสือการ์ดอนเนี่ยก็มาแลกเป็นสติกเกอร์ซีการ์ดแฟร์ master ได้ตรงนี้ 100 ชิ้นนี่ครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเรามีนะครับไอเทมรวมเนี่ยครบ 150 ใช่ไหม ก็แสดงว่าเราต้องเติมเงินใช่ไหมเมื่อกี้นะครับต้อง 30,000 เพชรนะโหโคตรแพงเลยนะฮะเพื่อที่จะทำนะครับ เอามาทำเป็น necrozma สุริยุปราคาจันทรุปราคาได้ตรงนี้นะครับผมโอเค กิจกรรมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ